เท่งไม้เรียวสั่น น้องพลอยโชว์คลิปแซ่บ หุ่นสวยบาดใจ บี้คอมเมนต์ไฟลุก ต้องบอกว่าโตเป็นสาวสวยขึ้นทุกวันทุกวันครับสำหรับน้องพลอย มงกุฎเพชร ลูกสาวสุดเลิฟของพ่อเท่ง เถิดเทิง ได้โพสต์ภาพคลิปน่ารักน่ารักเป็นขวัญใจแฟนๆชาวโซเชียลแห่กันกดไลค์แบบรัวๆอยู่บ่อยๆ ล่าสุดนั้นน้องพลอยครับทำพ่อเท่งไม้เรียวสั่นเมื่อโพสต์คลิปและภาพใส่บิกินี่โชว์แซ่บลง IG โดยน้องพลอยนั้นได้โพสต์คลิปโชว์หุ่นแซ่บในชุดบิกินี่สีดำพร้อมกับแคปชั่นรูปหัวใจ ขณะที่บี้เดอะสกาครับก็เข้ามาคอมเมนต์ไฟลุกแบบรัวๆแม่สวยหุ่นแซ่บขนาดนี้โชว์ลงโซเชียลไม่รู้ว่าพ่อเท่งสุดห่วงลูกสาวจะว่ายังไงกันนอ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ